สวัสดีครับ เจอกับสำราญบ้านนาครับผม อัปเดตกับข้าว กินเพื่ออยู่ กินเพื่ออยู่ กับข้าวยามเย็นของผู้บ่าวยาม ยามค่ำคืนด้วย มีแจ่วปลาร้า หอมๆ แซ่บๆ ผักแอ้ม ไม่มีผัก เก็บหลังป้อมมา ผักอีตู่ ข้าวเหนียวอีกสองกระสอบ นี่ปลาทู ปลาทูทอดสองตัว 25 บาท ลูกชิ้น ไม้ละ 10 บาท กินง่ายๆ <coughs> กินง่ายอยู่ง่าย อากาศเปลี่ยนแปลง โอ้ย เหมือนจะไข้ แต่ก็ไม่ไข้ เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็มีฝน อัปเดตสถานการณ์ยามค่ำคืน อยู่หน้าป้อม เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สู้สู้สู้ชีวิต ชีวิตมันก็ต้องสู้ต่อไป แค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะ กับข้าวกับปลา อ่ะ โอเค สวัสดีครับ